พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึง เมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก การทำลายเมืองโสโดมและเมืองโกโมรา สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะว่าเมืองนั้นเต็มไปด้วยบาป ก็ยังแฝงไว้ซึ่งพระเมตตา เพราะในการลงโทษต่อความประพฤติอันเลวร้ายของพวกเขา พระองค์ยังทรงส่งทูตสวรรค์มาเตือนโลทถึงภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึง และเร่งเร้าให้ครอบครัวหนีไปทันที เพราะพระองค์ทรงเห็นแก่อับราฮัม แต่โลทยังลังเลจนทูตสวรรค์ต้องจูงมือโลทพร้อมภรรยาและลูกสาวสองคนของเขา ไปปล่อยนอกเมือง แต่โลทที่ถูกสั่งให้รีบหนีไปที่ภูเขา ก็ยังมีปัญหาและขอความช่วยเหลืออีก การกระทำนี้ไม่ต่างจากการไม่รู้จักพอ และปรารถนาจะให้ได้ทุกอย่างตามใจตน เป็นเหมือนแบบคนในปัจจุบัน ทูตสวรรค์ยอมตามคำขอและเร่งให้หนีไป เพราะจะไม่สามารถทำสิ่งใดได้ จนกว่าโลทและครอบครัวจะไปถึงที่นั่น เมืองที่โลทหนีไปนั้นมีชื่อว่าโซอา และเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น พระเจ้าทรงให้กำมะถันและไฟตกจากฟ้าเผาเมืองโสโดมและเมืองโกโมราจนหมดสิ้น ส่วนภรรยาของโลทที่หันกลับไปดู จึงกลายเป็นเสาเกลือ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้มีความคล้ายคลึงกับเรื่องน้ำท่วมโลก ที่ผู้เชื่อฟังซื่อสัตย์และนมัสการพระเจ้ารอดชีวิตมาได้ อับราฮัมออกไปแต่เช้า มองไปที่เมืองโสโดมและเมืองโกโมราที่ถูกเผาทำลาย มีเพียงโลทและลูกที่รอดชีวิต ซึ่งทุกสิ่งนั้นไม่ใช่เป็นเพราะตัวเขาเอง แต่เป็นการที่พระเจ้าทรงระลึกถึงอับราฮัม ซึ่งเป็นผู้ชอบธรรม และมีการดำเนินชีวิตที่พร้อมทำสิ่งที่ดีเสมอ เหมือนเมื่อเวลาที่จะต้องแยกจากโลท อับราฮัมให้โลทได้เลือกก่อน และท่านยอมอยู่ในแผ่นดินคานาอัน ที่สะท้อนถึงการเชื่อและฝากทุกสิ่งในพระเจ้า ขณะที่โลทเลือกเอง และได้ไปอยู่ใกล้เมืองโสโดม และในที่สุดไม่เหลืออะไรเลย วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราดำเนินชีวิตที่ฟังเสียงพระเจ้าเสมอ
โปรดพรมข้าเจ้า ด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อพระรักถึงแล้วนั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด